รายงานการสืบเสาะอิสระ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง การสืบเสาะอิสระ เรื่อง สีสันธรรมชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านปะอา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ที่มาและความสำคัญ นักเรียนเห็นต้นไม้รอบๆบริเวณโรงเรียนและสังเกตเห็นได้ว่าในหนึ่งต้นทำไมใบไม้ถึงมีหลากสีและมีความแตกต่างกัน สรุปคำถามที่นักเรียนสงสัยและอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ หนึ่ง ทำไมต้นไม้ดอกไม้หญ้าในธรรมชาติถึงมีสีที่ไม่เหมือนกัน สอง เราสามารถนำสีจากธรรมชาติไปใช้ประโยชน์ได้อะไรบ้าง จุดประสงค์ หนึ่ง สังเกตและอธิบายการให้สีของใบไม้ดอกไม้ สอง ศึกษาประโยชน์ของสีที่ได้จากธรรมชาติ ขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติกิจกรรมสืบเสาะอิสระ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นตั้งคำถาม หนึ่ง ทำไมต้นไม้ ดอกไม้ หญ้า ในธรรมชาติ ถึงมีสีไม่เหมือนกัน สอง เราสามารถนำสีจากธรรมชาติไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ขั้นที่สอง คาดคะเนคำตอบ นักเรียนร่วมกันสำรวจส่วนประกอบใดบ้างของพืชนั้น มีสีสันและให้สีอะไรภายในบริเวณโรงเรียน ขั้นที่สาม รวบรวมข้อมูล หนึ่ง นักเรียนช่วยกันสำรวจส่วนประกอบของพืชส่วนใดบ้าง มีสีสันและให้สีอะไร ทำใบงานที่หนึ่ง สำรวจสีสันธรรมชาติ สอง นักเรียนเกิดความสนใจและช่วยกันอธิบายถึงพืชบางชนิดที่ให้สีสันและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ทำใบงานที่สอง สีสันของพืชใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ขั้นที่สี่ วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้ นักเรียนร่วมกันอภิปรายผลที่เกิดขึ้นว่า สีที่ได้จากธรรมชาตินั้นได้สีอะไรและเกิดจากอะไร เช่น ใบไม้ตอนยังไม่แก่ ยังไม่ร่วง ให้สีเขียว ส่วนตอนที่ร่วงแล้วให้สีเหลืองเป็นต้น ครูอธิบายเพิ่มเติมว่าในเซลล์พืช นอกจากสารสีคลอโรฟิลล์ที่ทำให้พืชมีสีเขียวแล้ว ยังมีสารสีแคโรทีน เป็นสารให้สีแดงหรือสีส้ม และแซนโทฟิลเป็นสารสีเหลืองหรือสีน้ำตาล ขั้นที่ห้า สรุปผล นักเรียนร่วมกันสรุปได้ว่าสีในธรรมชาติมีหลากหลาย พืชบางชนิดสามารถมีสีหลากหลายมากกว่าสองสี เช่น ต้นโกสน ใบจะมีลักษณะมีสี มีลวดลายที่หลากหลาย พืชบางชนิดให้สีสันและยังสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้หลากหลาย เช่น นำสีจากอัญชันมาทำเครื่องดื่มสมุนไพร นำสีเหลืองจากฟักทองมาผสมกับแป้งทำบัวลอย และอื่นๆอีกมากมาย กิจกรรมสืบเสาะอิสระ สอง เรื่องสีสันธรรมชาติ สอง ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนบ้านปะอา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด ที่มาและความสำคัญ นักเรียนเห็นต้นไม้รอบๆบริเวณโรงเรียน และสังเกตเห็นได้ว่าในหนึ่งต้น ทำไมใบไม้ถึงมีหลากสีและมีความแตกต่างกัน หลังจากทำกิจกรรมสืบเสาะที่หนึ่ง นักเรียนสงสัยว่าเราจะนำสีต่างๆนี้ไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง และนักเรียนร่วมกันสรุปลงในใบงานในชั่วโมงที่แล้ว ครูเลยแนะนำว่าให้นักเรียนกลับไปถามผู้ปกครองว่าเราสามารถนำสีที่ได้มาทำอาหารหรือเครื่องดื่มอะไรได้บ้าง จุดประสงค์ หนึ่ง เพื่อศึกษาการนำสีจากธรรมชาติมาทำเป็นเครื่องดื่มสมุนไพร สอง เพื่อศึกษาวิธีการทำเครื่องดื่มสมุนไพร ขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติกิจกรรมสืบเสาะอิสระ ขั้นที่หนึ่ง ขั้นตั้งคำถาม หนึ่ง สีจากธรรมชาติอะไรบ้างที่สามารถนำมาเป็นเครื่องดื่มได้ สอง เราสามารถนำสีจากธรรมชาติมาทำเครื่องดื่มจากพืชชนิดใดได้บ้าง ขั้นที่สอง คาดคะเนคำตอบ นักเรียนช่วยกันลงความคิดเห็นว่าจะใช้สมุนไพรอะไรบ้าง ที่จะนำมาทำเครื่องดื่มสมุนไพร โดยใช้ความรู้ที่ได้ กลับไปถามผู้ปกครอง ขั้นที่สาม รวบรวมข้อมูล นักเรียนร่วมกันเสนอและลงความคิดเห็นว่าพืชชนิดใดบ้างที่สามารถนำมาทำเป็นเครื่องดื่มสมุนไพร ขั้นตอนการทำเครื่องดื่มสมุนไพร หนึ่ง เก็บสมุนไพรอัญชัน ใบเตย กระเจี๊ยบ นำมาล้างทำความสะอาด นำไปต้มพร้อมน้ำตาล เกลือเล็กน้อย นำมาชิมพร้อมเสิร์ฟ ขั้นที่สี่ วิเคราะห์ข้อมูลที่ได้ นักเรียนร่วมกันอภิปรายผลที่เกิดขึ้นว่าสีที่ได้จากธรรมชาตินั้นที่สามารถนำมาทำเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรได้ ได้แก่ สีเขียวได้มาจากใบเตย สีแดงได้มาจากกระเจี๊ยบ สีน้ำเงินได้มาจากอัญชัน ขั้นที่ห้า สรุปผล นักเรียนร่วมกันสรุปผลที่ได้คือ สมุนไพรที่นำมาทำเครื่องดื่มทั้งสามชนิดดังนี้ ใบเตยให้สีเขียวอ่อนๆ ออกเหลือง มีกลิ่นหอมใบเตย อัญชันให้สีน้ำเงินเข้ม และถ้าเติมน้ำมะนาวลงไป เป็นอัญชันมะนาวจะทำให้ได้สีม่วง กระเจี๊ยบให้สีแดงเข้ม มีรสชาติออกเปรี้ยวๆ ผลที่เกิดจากการทำกิจกรรม หนึ่ง นักเรียนสามารถนำสีจากธรรมชาติมาทำเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรได้ สอง นักเรียนสามารถทำเครื่องดื่มสมุนไพรได้ ขอบคุณค่ะ